สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกๆวันนะครับแต่ถ้าวันไหนไม่ได้ลงก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> แต่ผมจะลงคือ ทุกๆวันครับถ้าปกตินะครับ พระบ้านพระเดิมๆครับ มีพุทธคุณแน่นอนครับราคา ถือว่า ราคาแบ่งปันนะครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นพระเนื้อดินเป็นพระเลี่ยงลำพูนนะครับ พี่ดูเนื้อ เนื้อแก่งครับ เป็นเนื้อดินครับ เป็นพระสามองค์นะครับ องค์นี้ขอ 1,600ครับ พระของผมชัดเจนครับ ไม่ได้ชมพระตัวเองนะครับ แต่ พวกพี่ๆดูหน้าพระก็น่าจะรู้นะครับ พระบ้านบ้านพระเดิมๆครับ ต่อไปครับเป็นหลวงพ่อโตบางกระทิงครับ พี่ดูเนื้อดินดูลักเก่าๆครับ แล่มะขามก็ชัดเจนครับ ดูด้านหลังครับ เนื้อดินแห้งครับ องค์นี้ขอ 2,500ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กลางครับ แต่คือองค์นี้เขาพระเขาตั้งไว้บนหิ้งครับ แล้วไม่ได้ห่อถุงไม่ได้อะไรครับ พระก่อนหมดแล้วแต่ความเก่า พวกพี่ๆดูนะ คือเก่าแน่นอนครับเป็นพิมพ์กลางครับ ดูด้านหลัง ชัดเจนนะครับอย่างนี้ มีเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดดำครับ พาไปใช้พุทธคุณได้แน่นอนครับ องค์นี้ขอ 3,000ครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับแต่ของผมคือชัดเจนครับ พวกพี่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ คือผมพูดให้พวกพี่ บอกพวกพี่เฉยๆครับ พวกพี่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับแต่พวกพี่ๆดูเอาเองครับ ต่อไปครับเป็นหลวงพ่อเงินครับ เป็นพิมพ์นิยมครับ พี่ดูเนื้อครับ อาจจะไม่สวยนะครับรอมาไม่สวยองค์นี้ แต่พี่ดูความเก่าครับ ดูด้านก้นครับ รอยตะไบลางๆนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระของหลวงพ่อแก้วพิมพ์ใหญ่ครับ เป็นเนื้อคุกลักครับ พี่ดูเนื้อด้านในออกเนื้อแดงๆนะครับ ความเก่าไม่ต้องพูดถึงครับอย่างนี้ เป็นหลังแบบครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด อย่างนี้เขาเรียกเนื้อแร่ไหมครับ เนื้อออกขาวๆครับ พี่ดูครับพิมพ์ลายคมชัดลึกครับ พี่ดูความเก่าครับ ดูด้านหลังครับ เนื้อจะออกขาวๆนะครับ ดูช่อด้านล่างครับ คมชัดนะครับพิมพ์ องค์นี้ขอ 7,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด ปั๊มซ้ำครับ เป็นเนื้อแดงนะครับ ด้านในเป็นเหลืองๆนะออกเหลืองๆแต่ด้านนอกออกสีแดงๆครับ พระเก่าพระเดิมๆมาเลยครับ ดูด้านหลังครับ ความเก่าโกหกกันไม่ได้เลยครับ ด้านก้น องค์นี้ขอ 4,500 ครับ พวกพี่ๆน่าจะสงสัยกันนะว่า ถ้าพระดีพระแท้ทำไมขายราคานี้ คือเพราะผมบ้านผมอยู่ใต้ครับ และก็คือ ผมปล่อยลง YouTube แล้วผมไปคัดตามบ้านบ้านนะครับ คือผมไม่ได้ปล่อยเซียนปล่อยอะไรครับ คือปล่อยในราคาของผมครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับ ผมไปคัดมาตามบ้านนะครับ พี่ดูความเก่าแล้วกันครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อตะกั่วครับ พี่ดูเนื้อตะกั่ว ขึ้นสนิมแดงๆแล้วนะครับ พี่ดูครับ ดูความเก่าครับ ดูด้านหลังครับ ยันอะไรก็เป็นเส้นนะครับ ดูความเก่าครับ ขึ้นสนิมแดงๆเลยนะครับ แดงๆส้มๆเลยนะครับ แป๊บเดียว เนื้อตะกั่วชัดเจนนะครับ อย่างนี้ผมว่า ดูด้านก้นครับ องค์นี้ให้โทรมาสอบถามราคานะครับ และมาพบกับองค์สุดท้ายครับ เป็นปู่ทวด ไม่รู้วัดไหนนะครับ ดูหน้า พี่ดูหน้า หน้าอย่างนี้ครับ แต่ความเก่าไม่ต้องพูดถึงครับ เนื้อด้านในเป็นสีแดงนะครับ พี่ดูด้านในเป็นสีแดงครับ ไม่รู้ออกวัดไหนนะครับ แต่คือคล้ายๆปีศูนย์ห้าครับ พี่ดูหน้าอย่างนี้ครับ ดูความเก่าครับ คือผิวยังไม่เปิดเลยครับ รอยช่อด้านล่าง องค์นี้ขอ 2,000 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรมาได้เลยครับ 0630800174 ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ